เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมโต้ในช่องมิฮารุตกันอีกแล้ว วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมคือเราจะ มารอดูว่าจะมีใครจะเล่นกับเราหรือเปล่า <laughs> คือตอนนี้ผมประกาศหาคนเล่นแวนดีครับ เรียกว่า OverDress หรือเรียกว่าแวนดีนั่นเอง เราจะไปดูว่าห้องอื่นเขาเล่นอะไรกันฮะ น่าจะแวนกันนั่นแหละ <laughs> เราจะไปดูกันดีกว่าเขาเล่น deck อะไรกันจะได้เตรียมตัว เฝ้ารอนะครับ ตอนนี้เราก็ปิดไมค์แล้วก็เข้าไปดูกันดีกว่าฮะ
ใช่ไหม
เอาเป็นลิงก์ทิ้งยืมตัวยืมหน่อยครับ
คอนนี้เน่าง่ายอย่างเลยน้ำตาจะไหล
อ๋ออันนี้ยังไม่เริ่มนะฮะ อันนี้ยังไม่เริ่ม ก็เราไป ห้องอื่นก่อนแล้วกัน
ไอ้คนนี้ครับ
โอเค
โอเคครับที่บันไดครับ
เรามาห้องนี้นะครับ
คีครับ คีข้างนี้ครับ พลังให้ข้างนี้หมดเลย second ครับคีข้างนี้ครับ พลังให้ข้างนี้หมดเลยครับ third ครับ ไม่มี trigger จะเป็นข้างละ43,000 2คีครับฮิตมี skill ทั้งคู่ครับ
เป็นสามสอง
มองไม่เห็น <laughs> ฝั่งนี้กล้องแบบเน่ามาก เราไปดูกล้องข้างนี้ดีกว่าครับกล้องไม่ค่อยเน่าเท่าไหร่
สี่สามด้วย โอกาส35,000
ครับผม
35ไม่การครับอันนั้น damage เลยครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้ตายครับตายอุ้ยเศร้าอ่ะเจรีซิตเศร้าเลยเอามาเลยครับเอามา เจรีซิตเศร้าเลย
ได้ได้ได้
เราได้คนเล่นด้วยแล้วฮะ เราได้คนเล่นด้วยแล้ว <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าผมจะไปรอดหรือเปล่านะครับ เราจะเล่นแค่ 2-3 ตาเท่านั้นนะครับ ก็ ห้องไหนดีนะ ห้องไหนดีนะ รอเขาตอบมาก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ ช่วงเวลา โอเคครับ เขาตอบรับแล้ว เราก็ต้องเข้าไป คราวนี้ครับผมก็จะเปิดไมค์ แล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยว turn on camera แป๊บหนึ่งนะ
ได้ยินไหมครับ
อะไรนะ
ได้ยินหรือเปล่าครับ
ได้ยิน ฝั่งนู้นได้ยินผมหรือเปล่า ฮัลโหล
ได้ยิน
โอเค เห็นไหม เห็นฟิลใช่ไหม
ครับเห็นครับ
โอเค
อันนี้เห็นใช่ไหมครับ
เห็นครับ เห็น
โอเคครับ
ต้อง ผมบางรอบผมอาจจะต้อง ปรับจอขึ้นมานิดนึงนะฮะ เพราะว่างอจอ
ได้เลยครับ
โอเคครับ
ครับ ตัดคลิปตัดไหมครับ
ไม่ตัดครับ
โอเคครับ ไม่ตัดกัน ไม่ตัดเลยครับ
อ่า อ๋อหมายถึงตัดดูเกตอะไรอย่างนี้เหรอ
แบบตัดกรอบแบบตัด
อ๋อตัดกอง อ่ะ
เพราะผมไม่ตัดใช่ไหมครับ
อ่า
โอเคครับ เริ่มก่อน
เราจะเริ่มกันยังไงดี ดูใต้เด็กแล้วกัน
อันนี้ก็ได้ครับเออใบไหนใบไหนคือคุกก็ได้ครับ
อ๋อถ่ายการ์ดใช่ไหม
ใช่ครับเออเอาเป็นถูกเริ่มก่อนแล้วกันครับ
โอเคได้
เออใบไหนครับ
ใบ ใบด้านนี้ครับใบด้านนี้
ใบนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ครับใบ
ใบนี้
นั่นแหละ
ไปครูครับพี่เริ่มก่อนเลยครับ
โอเค จะเริ่มเป็น นี่นะ
ครับช่วยครับ สองสาม
สี่ห้า เอากลับสามใบนะครับ
เปลี่ยน เปลี่ยนสองใบครับ
โอเค นออยู่ ก่อนอื่นก็ ทำการ ทิ้งเพื่อ ride skill search หาคุก เอาคุกขึ้นมือหนึ่งใบ
ครับ
แล้วก็ใช้ออเดอร์คุก tap หนึ่งใบจบ turn ครับ
โทชาร์จสามเลยนะครับ
ใช่รีบ หนึ่งสองสามเรียบร้อยจ้า
ชาร์จโอเคครับ ชาร์จได้อะไรบ้าง
ชาร์จได้ นี่ครับ
เข้า turn จวนครับ อืมทิ้งทิ้งเป็นออเดอร์ใบนี้ครับ
โอเคฮะ
ride ครับเริ่มหลัง ride ครับเริ่มหลังจั่วครับ
โอเค
แล้วก็เมื่อ ride ครับ search หาโลกครับ
โอเค
เอา เอาเป็นโลก นะเอาเป็นโลกจั่วครับ
โอเค
แล้วก็ โอเค8,000 Vanguard เลยครับ
No guard ครับเข้าเลย
ได trigger check ครับ no trigger ครับเป็นตัวนี้ครับ
ได้ trigger check ครับ front trigger ครับ
โอเคครับจบ turn ครับ
เข้า turn จั่ว ทิ้งหนึ่งใบทิ้ง trigger นะครับ ride ขอหนึ่งใบเข้าคุกครับจากมือครับ
เอาเป็นขอคิดแป๊บนึงนะครับ เอาเป็นใบ โอเคเอาเป็นใบนี้ครับ
โอเคครับ
คุกไว้ผมไว้ตรงนี้กันครับ
โอเค จากนั้นก็ไม่มีเรียให้ลงตีสดเลยครับ 11,000
แวนตีได้เช็คเลยครับ
ไปเช็คเลยนะเช็ค no trigger ครับ
ได้เมเช็คครับฟอนต์พลังแวนครับ
ผ่านครับ
แอนครับแอนดอร์ครับ ทิ้งดอทิกเกอร์ครับ ไลท์ครับ แล้วก็เซตออเดอร์ครับ เป็นออเดอร์โลก
โอเคครับ
โซบัสจั่วโซบัสจั่วครับ
โอเค
เมื่อเซตออเดอร์เลือกหนึ่งตัวบวก5,000เลือกแวนครับ15,000แวนการ์ดครับ
เข้าเลยครับ
ไดทิกเกอร์เช็คครับโนทิกเกอร์ครับ
ได trigger ครับ no trigger ครับ
โอเคครับจบเทิร์นเลยครับ
เข้า turn จั่วครับ
ครับ
ทิ้งเกต2ครับ
ครับ
ride ครับไม่มีให้เข้าไม่เป็นไรไม่สี่ มันต้อง ไม่ต้องแถวหน้าไม่เกี่ยวกัน วันตีสดครับ
เลยครับไดเช็คได้เลยครับ
First ครับ Second ครับ no trigger ครับ
damage check ครับ no trigger ครับ
ผ่าน turn ครับ
stand ครับ and draw ครับ ทิ้งมือหนึ่งใบครับทิ้งเป็นตัวนี้ครับ
โอเค
ride Vanguard ครับ
คาร์ดิโอสนะครับ
ครับแล้วก็ติดโลกครับ บัตจั่วครับ
โซบัส
จั่ว แล้วก็เทค Vanguard ครับ counter blast สองครับเรียกสามครับ
โอเค
เอาเป็นไว้อย่างนี้ แล้วก็ไทยครับ soul blast หนึ่งครับ ต่อหลัง van เลยครับ
โอเค
อ่ะครับ battle เลยครับตี van เลยครับ
เข้าครับเข้า
ได้ trigger check เลยนะครับ
ครับ
ได้เช็คครับคี van ครับพลังให้ข้างนี้ครับ
โอเค
second check ครับคี van ครับพลังให้ข้างนี้ครับ
2 คีย์นะเป็น3
สามใช่ครับ
โอเค over trigger ครับ
โอเคครับเข้า soul ครับหงาย dam ครับ แล้วก็จบเลยครับ
เข้า turn จั่วครับ ไม่มี ไม่เป็นไร skill van ครับ counter blast 2ครับขอ2แถวหน้าครับ
อ๋อ โอเคครับเมื่อเข้าสู่ไอ้มันจะกลับสู่ token zone ครับ
โอเคครับ เฮ้ยไม่เป็น ตัวหน้ากับตัวหลังดีกว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ ข้างหน้าไป
โอเคครับกลับครับ
โอเค เมื่อลงครับ soul blast 1ขอแถวหน้า1ตัวครับ
อ๋อ โอเคครับกลับโซนครับ
แล้วก็ตอนนี้ในคุกมีเท่าไหร่ครับ no
คุกมันโทเค็นผมมันจะกลับเข้าโซนมันไม่เข้าคุกครับ
ไม่เข้าคุกเนาะ
ครับคุกยังมีศูนย์ครับ เพราะ turn ที่เราไทยก็ซิล่าออกมา
โอเค ไม่มีคุกไม่เป็นไร โอเค10,000 van ครับเอ้ย13,000 van ครับ
ครับ สามเข้าเลยครับ
เข้าเลยเนาะ First
ครับ
Second ครับคีพลังข้างครับ
เช็ค second check no trigger ครับ
20,000 van ครับ
หมื่นแหวนเนอะเอาเป็นให้15,000เลยครับให้ฮิวครับ
โอเคครับผ่านครับ
stand and draw ครับ ไม่ persona อะไรครับ ลงหลัง van ครับเทค van ครับ counter blast สองครับเลขสี่เลขสามครับ แล้วก็ van ตีเลยครับ
Van ตี perfect guard ครับ
สอง มือกี่ใบครับ
มือกี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบครับ
ได trigger check ครับคิครับให้ ข้างนี้หมดเลยครับ
ข้างซ้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ second check ครับ no trigger ครับ อันนี้ครับตอนนี้กี่ dam ครับ
อ่า ต้องนับ over ไหม
ไม่ต้องนับไม่นับครับ
ไม่นับเป็นสี่ครับ
over trigger ออกไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ออกไปแล้ว
โอเคครับอันนี้30,000 40,000สองกีครับ
42,000คีครับ perfect guard ครับ
โอเคครับอันนี้15,000ตีข้างครับ
เป็นห้าตีข้างนะ
นี่ 15,000ตีข้างเลยครับ
ตีข้างเนาะโอเค
ครับ จบ turn ครับ
stand and จั่วครับ
ครับ
เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า text van ครับ โทเค็นแถวหน้าหนึ่งตัว
อ๋อ
แล้วก็เกตหนึ่ง ที่ boost van หนึ่งตัวครับ
โอเคครับ
text rear ครับ soul blast ขอด้านข้างครับ คุกมีกี่ตัวแล้วครับ
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวนะ อย่างนี้ก็ได้ คุกหนึ่งตัวอันนี้มันจำกัดสองไม่ได้ โอเค ได้อยู่ ก็ นี้ดีกว่า นี่บอกว่า โอเค อันนี้ boost หมื่นนะ23,000ครับ
ครับ van ตีเป็น PG เลยแล้วกันครับ
PG นะ โอเค
ครับ
First front trigger ครับ
โอเคครับ
Second ครับ No trigger ครับ
โอเคครับ
ด้านข้างเป็น20,000ครับ28,000 van ครับ
ปล่อยเลยครับเช็ค no trigger ครับ
ผ่านครับ
stand ครับ and draw ครับ อืม เอาเป็น เซตครับโซบัสจั่วครับ
โอเคโลกสามใบ
โอเคแล้วก็ เอาเป็น เทคแวนแล้วกันครับ เทคแวนยังไม่กดแล้วกันครับ
ยังไม่กดนะ
เอาอย่างนี้เลย
โอเค
เอ๊ะมือกี่ใบครับขอคิดกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบครับ
หกใบกี่แดมครับ
กด สีดำครับ
หกใบสี่แดมนะครับ โอ้ยโอเค เอาเป็นโอเคครับเอาแค่นี้
วันตีนะ วันตีขี้ตายครับ เข้าเลยครับขี้ตาย ฮัลโหล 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 หายฮัลโหลครับฮัลโหล
โอเคนี่ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
โอเคได้ยินแล้วเข้าเลยครับเข้าเลยครับขี้ตายครับ
โอเคอันนี้ ได้เช็คครับ second check ครับคลิกแวนพลังข้างครับ
เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้แหลกครับเมื่อกี้แหลกคีแวนนะ
เมื่อกี้แรงทั้งคู่ครับผมครับ
โอเคแหลกทั้งคู่นะโอเคเช็คครับ
ได้ครับ
front trigger ครับ second ครับ
ครับ
no trigger ครับแพ้แล้วครับ
ขอบคุณ
<laughs> อีกตามไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอจ่ายการ์ดแป๊บหนึ่ง
ได้เลยครับ
หนึ่งสองสาม ห้า หก ตัดไหมครับ
ตัดเลยครับ
โอเค
ตัด
ตัดเลยก็ได้ครับตัดครึ่งหนึ่ง โอเค เมื่อกี้คุณชนะเลือกได้เลยครับ
อ๋อ ขอเป็น เริ่มก่อนแล้วกันครับ
โอเคครับ
ครับ
โชว์ก่อน กับสองใบครับ
กับสามใบครับ สอง สามครับ
โอเค
เริ่มเลยเริ่มเลยนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
ก็เทิร์นจั่วครับทิ้งเป็นเกตสองครับ
โอเค
ไลท์ครับ เมื่อไรครับตัดโลกครับ อ่ะโลกครับจบเทิร์นครับ
ก็ turn จั่วครับ ทิ้งเกรดหนึ่งครับ ride จั่วก่อนครับแล้วก็ search ครับ
อ่า
set order แล้วผ่าน turn แล้วครับ
ไม่ตีใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
ไม่ตีครับเพราะ set order มันต้อง tap ครับ
อ๋อโอเคครับ เข้า turn จั่วครับ ทิ้งครับทิ้งไปใบนี้ครับ
ครับผม
ride ครับ set order ครับสมบัติจั่วครับ สมบัติจั่วหนึ่งครับแวนบวก 5,000ครับ
ครับผม โอเค
อ่ะแวนตีครับ15,000ครับ
เข้าเลยเข้าเลยครับเข้าเลย
ไดทิกเกอร์เช็คครับฮิวออแวนครับฮิวไม่ได้ครับ
ฮิวเหมือนกันครับฮิวไม่ได้เหมือนกันครับ
โอเคครับจบ turn ครับ
เฮ้ย ไม่ได้ดิเดี๋ยวมันต้อง soul charge 3ก่อน ไม่ใช่ฮิวไม่ใช่ฮิวโทษทีครับเป็น front โทษทีฮะลืม แล้วก็จั่ว <laughs> ก็ ทิ้งเกต2ครับแล้วก็ ride ครับขอมือหนึ่งใบ
เป็น ตัวเดิมครับ
ตัวเดิมเนาะกอซิลล่า สนามมี เอางี้ดีกว่า เป็น boost 10,000ครับ20,000ครับ
เข้าเลยครับ
no trigger ครับ
ได้ไม่เช็คครับโนซิกเกอร์ครับ
ผ่าน turn ครับผม
สแตนครับแอนดอร์ครับทิ้งเป็น อืม โล่ใบหนึ่งก็ได้ครับ
โอเคทิ้งโลกนะ
ครับ ไลท์ครับ แล้วก็เอาเป็น เซตอีกหนึ่งใบครับสมบัติจั่วจั่วครับ
โอเค
อ่ะแวนตีเลยครับแค่นี้ครับ18ครับ
เข้าเลยครับ
ไดทิกเกอร์เช็คครับ เซคันเช็คครับฟอนต์ออแวนครับ
ไม่มี trig ไม่มี cri เนาะ
ไม่มีครับ
โอเค no trigger ครับผม
จบเทิร์นครับ
เข้า turn จัว โอ้โห หลักเกิน ทิ้งโลโบครับ ride ตีเลย 23,000ครับ
เข้าเลยครับ ได้เลยครับ
ได้เดียว2ได้ครับ front พลัง van ครับ แล้วก็ no trig no cri ครับ
โนทิกเกอร์ครับเป็นตัวนี้ครับ
ผ่านครับ
สแตนแอนดอร์ครับ ออกเป็นไม่ไรครับทำไอโซบัสหนึ่งครับ
ประกันเนาะ
ไอก็ตีลากลับมาครับ
โอเค
แล้วก็เทคแวนครับเคาน์เตอร์บัสสองครับเรียกสามครับ อืมเอาเป็น แวนตีก่อนเลยครับ26ครับ
26 26 26 28 28แล้วก็33ครับ
ต่อได้หนึ่งนะครับ
ครับ
เช็คครับ โนติเกอร์ครับ เซคันเช็คครับคีออแวนครับ
เข้าเนาะ
เข้าครับสองคีครับ
ฟอนต์พลังแวนครับ
อันนี้ตีครับเอ้ยจบการต่อสู้ครับโซไงแดมครับ อันนี้ตีครับ30,000ครับ
แวนบวกไป10,000เป็น20,000 23,000กัด15,000ครับ
โอเคครับจบเทิร์นครับ
เขาเทิร์นจั่ว เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องใช้ F แวน ลงมาครับ ซูบาสครับขอแถวหน้าหนึ่งตัวครับ เป็นด้านขวา แล้วก็ ลงมาครับ ขอแถวหน้าด้านซ้ายครับ
ไปนี่ครับ
โอเค แล้วก็ บูท8เป็น21,000ครับ
เข้าเลยครับ
เข้านะ First ครับ
ครับ
Second ครับผ่านครับเอ้ยเดี๋ยวนะแวนยืน13,000ใช่ไหมโอเคผ่าน
ครับ สแตนครับแอนดอร์นะครับ ไม่ไรครับเอาเป็น อืม เซตเป็นโล่แบบนี้ครับ
โอเค
โซบะจั่วครับ โซบะจั่วครับ แล้วก็เทคแวนครับเคาน์เตอร์บัสสองครับ โอเคครับ อันนี้28 33แวนการครับ
28 Vanguard
ไอ้33ครับบวก5,000ด้วยเป็น60,000
50,000ครับ 50,000ครับ
โอเคได้ครับได้เช็คเลยนะครับ
ครับ
ได้เช็คครับ second check ครับบอร์ดครับ15,000แวนการ์ดครับ
15,000 Van ขอ10,000ใช่ไหม ปล่อย1 dam ครับ
30,000แวนการ์ดครับ
เดี๋ยวนะ ยังควรจะปล่อย30,000ไม่ทันละ ในคุกไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเลยครับ
ขอฮิวหน่อยแล้วกัน ปล่อยครับ ป <laughs> ล่อยตายครับโอเคไม่มีฮิวฮะ ขอบคุณครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม โอเค อ่ะ ก็ deck ผมก็ค่อนข้างจริงๆก็ full แล้วนะ แต่ว่าก็ยัง เรียกว่า tactic กับ timing จะดีกว่า ก็เห็นการเล่นของผมไปแล้ว จริงๆจริงๆอยากเล่นในร้านมากกว่าแต่ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดเราก็ต้องมาเล่นออนไลน์อย่างนี้แหละครับ ใครที่สนใจก็ อยากจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้ล่างนะครับ ใครที่สนใจก็เข้ามาจอยเล่นกันได้ครับ ก็ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย